พูดคุยกับ โอ้โหชื่อเสียงเรียงนามอะไร
จัตุรัส ทรัพย์ปรีดาครับ
จัตุรัสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูทรงผมนิดนึง
ครับผม นี่ครับนี่
โอ้โห
<laughs> ไฟนี้ไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่ผม
ไฟไฟนี้ไฟนี้นี่ ก็ถือว่าเงียบอยู่เหมือนเดิมมาแหละ
ครับ
โอ้โหแล้วแล้วยิ่งชนะด้วย
<laughs> ครับ
ยิ่งเงียบไปใหญ่เลยเฮ้ยยังโทษโทษนะ
ครับ
จังหวะน็อกนี่มันยังไงนะเอา
จังหวะบวกศอกนะครับ
บวกสองใช่ไหม
ที่เขาเข้ามาแล้วเราศอกเข้าไปเพราะ
เออยังไงเราไง เราฟันฟันโทษนะศอกข้างไหนข้างไหน
ข้างขวาครับ
ข้างขวาข้างข้างถนัดไหม
ใช่ครับข้างถนัด
โอ้ยข้างถนัดด้วยนะครับผม เอางี้ว่าถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สองนั้นเนี่ยเราเหนื่อยไหม
ก็น่าจะครบห้ายกครับน่าจะ
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดว่าเขาห้ายก
ครับ
ห้ายกนี่เขาไม่รู้ว่าไผ่เป็นไผ่อะเนาะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แรกๆเป็นไงบ้างมันเครื่องเครื่องมันร้อนช้าหรือเปล่า
มันยังอืดๆอยู่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม เราเราเราเป็นถ้าเกิดเป็นน้ำมันนี่เราน้ำมันอะไร
แต่ โอ้ผมน่าจะน้ำมันนู่นเลยครับอืดๆเนืดๆเลย <laughs> น้ำมันเครื่องเลยผมว่า
น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แก๊สโซฮอล์อะไรน้ำมันเครื่องเลยนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ แล้วยกสองยกสามนวมผมหลุดด้วย
เอ้าโทษโทษโทษต่อยไปต่อยมานวมหลุด
ใช่ครับมวยนวมหลุด
ยังไงยังไงนวมยังไงมันหลุดยังไง
ก็ตอนปั้มกับพี่เขาดันไปดันมามันหลุดออกมาข้างนอกผมก็ไม่กล้าต่อยผมก็ต่อยไม่ได้
อ่า เอ้า หลุดออกมาแล้วไม่ไม่บอกกรรมการอ่ะ
ก็ไม่เป็นไรผมก็ค่อยๆดันเอามือดันเข้าไปต่อยไป
ชกไปชกมานวมหลุดนะโทษไหนข้างไหน
<laughs> ข้างซ้ายเนี่ยครับมันหลุดใช่
ข้างซ้าย ข้างซ้ายหลุดนะฮะมันมันเหมือนกับจะหลุดออกจากมือนะ
ใช่ครับมันจะหลุดออกจากมือเนี่ยมันดันออกมา
ต่อยไม่ได้นะ เอาจะว่าจะว่าต่อยไม่ได้เราทำยังไง
ก็ไม่ต่อยก็เช็คอย่างเดียวแล้วก็เตะแล้วก็ปั้มเข้าไปใช่ครับ
ไม่ต่อยเลย โอ้โหตอนนั้นเวลาเหลืออีกนานไหมเนี่ย
ก็นานครับนานตั้งแต่ต้นยกเลย
โอ้ ยกไหนนะ
ยกสามครับ
โอ้ยกสาม
ยกสามยกสี่ไล่ไล่ขึ้นไปค่อยๆดันใช่ครับใช่
โอ้โหยกสำคัญด้วย โอ้โหกลับมาชนะน้องได้นะ
ครับ
โอ้ยนมแทบจะหลุดด้วยวันนี้ ทรัพย์ปรีดาวันนี้ทำสำเร็จแล้วนะ
ครับผม
วันนี้เป็นการล้างตานะเพื่อนเขาบอกว่าอยากมีไพ่สามโอเคไหม
ใช่ครับ ได้ครับต้องถามโปรโมเตอร์กับหัวหน้าค่ายเลยครับใช่ครับ
ได้นะ อ่าถามมอเตอร์อ่ะตกลงเสียน้องว่าไงเสียบนว่าไง ไพ่สามไม่แน่นะอาจจะมีนะ อนาคตอยากได้แชมป์ไหม
อยากครับอยากผมได้อยากได้แชมป์ครับ
อยากได้ พิกัดเท่าไหร่
เนี่ยนะครับตั้งแต่
เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่ยันร้อยยี่สิบหกเลยครับได้หมดเลย
ร้อยยี่สิบสี่ไม่มียี่สิบห้ามีร้อยยี่สิบหกได้เสียเปรียบไหมไม่เสียเปรียบนะเอาละครับผมติดตามนะ
ใช่ครับผม ไม่ครับ ครับ
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มทรงผมโมฮอคนะไหนดูทรงผมนี่
<laughs> นี่ครับ
โอ้โหเดี๋ยวเราเอาสาขาไปตัดทรงนี้นี่ได้ไหม
ได้เลยครับตามได้เลย
<laughs> โอเคครับยินดีด้วยยินดีด้วย
ครับผมครับ